สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาแล้วเด้อครับพี่น้องครับ มาตามแนวทางเลขของพี่ประกายนะพี่น้องเนาะ ลาวพัฒนา VIP ครับผม มาด่วนๆเช่นเคยครับพี่น้อง เวลานี้ครับ งวดที่ผ่านมาวันที่ 17 นะพี่น้องเนาะ โอ้ โทษทีครับผม วันที่ 20 นะพี่น้องเนาะ วันที่ 20 ที่ผ่านมาครับผม เลขของพี่ประกายก็เข้าที่ตัววิ่งเนาะครับผม ครับ ก็คือ 7 ครับพี่น้องครับผม วิ่ง 7 แล้วก็เพิ่นก็มีแถมเลขวิ่งเนาะพี่น้องเนาะ พี่ประกายเพิ่นแถมให้มาก็มี 5 กับ 6 ก็เข้า 6 แล้วครับผม เลขวิ่งก็ถือว่าเดินดีเนาะพี่น้องเนาะ ของ VIP แล้วก็พิเศษของพี่ประกายครับพี่น้องครับ งวดวันที่ 22 มีนาคม ลาวพัฒนา VIP ได้มาแล้วเด้อครับผม เทิงเลขวิ่งแล้วก็เลขแถม เช่นเคยครับพี่น้องเนาะ เลขแถมเลขของพี่ประกายครับผม ที่เพิ่นจะให้มาคือกันอยู่แถวสุดท้ายเด้อครับผม ครับ นี่ก็เป็นแนวทางของลาว VIP พี่ประกายครับ เอา ก่อนที่จะไปเบิ่งแนวทาง VIP พี่ประกายครับผม ก็มาเชียร์นำเชียร์พารวยก็ขอขอบพระคุณพี่ประกายเด้อครับผม ที่เมตตาแนวทางให้กับนำเชียร์พารวยส่งต่อพี่น้อง FC ครับ เช่นเคยเด้อครับพี่น้อง ฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจ กดไลค์กดแชร์ให้กับนำเชียร์พารวยในเด้อครับผม ครับ นี่เป็นบรรยากาศยามเย็นๆครับ ในภาพนี่ก็เป็นต้นมะม่วงที่ซื้อมาตั้งแต่ช่วงที่ว่าจะมาอยู่บ้านนะครับพี่น้องเนาะ ซื้อมาแต่ทางปากช่องครับผม ข้างทาง อยู่แถวกลางดงครับผม เป็นมะม่วงแก้วขมิ้นบ่ครับผม นำเชียร์เพิ่นซื้อมาครับ ก็เริ่มจะผลิใบแล้วครับพี่น้องครับผม ผลิใบครับ ต่อมาก็จะเป็นต้นผักซาอุครับพี่น้องครับผม ผักซาอุกินกับลาบครับ ผักซาอุนี่เด็ดยอดให้มันแตกออกข้างครับพี่น้องเนาะ บ่อยากให้มันใหญ่ครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นมะยงชิดครับผม มะยงชิดครับ เอา พิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับพี่น้องครับ งวดนี้ VIP พี่ประกายเนาะพี่น้องเนาะ ลาวพัฒนาครับ งวดวันที่ 22 มีนาคม เพิ่นให้วิ่ง 5 เด้อครับผม วิ่งบนล่าง 5 เนาะพี่น้องเนาะ วิ่งบนล่าง 5 ครับผม ครับ งวดว่างหันวิ่ง 7 กับเข้าที่ 07 เด้อครับผม ครับ เพิ่นจับคู่บ่เข้าเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เลขวิ่งเพิ่นหลังจากที่พลาดไปประมาณสองงวด กลับมาเดินดีครับผม ก็ติดไว้เด้อครับพี่น้องครับ ก็ติดไว้ งวดนี้วิ่ง 5 ชุดสองตัวก็มี 52 กับ 57 ครับผม 52 และ 57 ครับ ชุดเน้น 52 นะครับพี่น้อง ชุดเน้น 52 แล้วก็ 3 ตัวเม็ดเดียวเช่นเคยครับผม 152 ครับ 152 แล้วก็เลข 4 ตัวเพิ่นก็จับให้ชุดเดียวคือกันเนาะพี่น้องเนาะ 7152 ครับผม 7152 ครับ แนวทาง VIP แล้วก็เลขแถมบน แถมวิ่งบนด้วยครับพี่น้องเนาะ แถมวิ่งบนพี่กับพี่ประกายให้มากก็คือ 7 กับ 8 ครับผม 2 ตัวมา 1 ตัว 7 กับ 8 งวดว่างหัน 5 กับ 6 ครับพี่น้องเนาะ 2 ตัวมา 1 ตัวกับมา5ครับผม ครับ นี่ครับ ลาว VIP ครับลาวพัฒนา VIP พี่ประกายนะพี่น้องเนาะครับ เบิ่งกันชัดๆอีกครั้งหนึ่งครับ วิ่ง 5ได้ครับผมบนล่างครับ หางเดียวพี่น้องเนาะตัวเน้นคือ52ครับ ตัวรองก็คือ57ครับ 3 ตัวกับเม็ดเดียวคือกัน 152 ครับ 4 ตัวกับเม็ดเดียวคือกัน 7152 และก็แถมเลขวิ่งบน 7 และ 8 ครับผม เอานี่ก็เป็นแนวทางเบิ่งเด้อครับพี่น้องครับ งวดว่างหันเพิ่นให้7เนาะพี่น้องเนาะครับผม เพิ่นให้7เข้าที่07ครับผม งวดนี้5ครับพี่น้อง ครับ5เพิ่นให้วิ่ง5แล้วก็เลขวิ่งบนก็คือ7กับ8ครับหรือว่าจะมาเป็นคู่ทางคือจะงวดว่างหัน หรือว่าสิจับคู่กันในนี้ ครับจังใดก็ลองเบิ่งหลายๆอาจารย์หลายๆเซียนเด้อครับผมบ่ว่าจะเป็นพ่อเจริญศิลป์พ่อบางพีครับผมพี่สาวเกาหลี ครับปู่ขุนพี่น้องเนาะ ครับ เบิ่งหลายๆอาจารย์มาประติดประต่อกันครับผม ครับ เพื่อได้โชคได้ลาภเด้อครับพี่น้องเกาะติดไว้ครับผมนำเชียร์พารวยก็อยากให้พี่น้อง FC โชคดีครับผมถือหวยลาวไปนำกันครับผมพ่อได้เป็นทุนครับผมสู่กันไปเรื่อยๆจนถึงเลขใหญ่นะพี่น้องเนาะครับผมให้ได้โชคได้ลาภต่อๆกันไปครับ เป็นบรรยากาศยามเย็นเช่นเคยครับพี่น้องมื้อนี้ก็อากาศร้อนคือเก่าครับพี่น้องครับผมโดยเฉพาะตกตอนกลางคืนก็ร้อนครับพี่น้องเนาะโอ้อ่อนซ่อนต้นมะม่วงครับผม อีกครั้งหนึ่งครับ ลาวพัฒนา VIP พี่ประกาย งวดวันที่ 22 มีนาคม วิ่ง 5 ครับผมบนล่างครับ สายวิ่งสายหลุดครับผม วิ่ง5ครับพี่น้องเนาะ2ตัวมี52 57ครับผม ชุดเน้น52และ152ครับ4ตัว75 7152และก็แถมวิ่งบน7กับ8ครับ เอา ครับ แคปหน้าจอไว้เด้อครับพี่น้องครับ แคปหน้าจอไว้ครับผม เมื่อแรงนี่ก็ขอให้ได้เฮกันเด้อครับพี่น้องขอให้โชคดีครับ
คุณหมอ รบส.หนองค้อนะคะพร้อมกับอสม
พี่น้อง FC จะเอาเลขของเพิ่นไปจับกับพี่สาวเกาหลีก็ได้เด้อครับผม เพิ่นวิ่งหากับเพิ่นวิ่ง3กับ4เนาะพี่น้องเนาะพี่สาวเกาหลีครับ ของพี่ประกาย VIP เพิ่นวิ่งหาครับ
ความดันก็มาบริการ ขอเลือดนะคะ
นี่แหละครับผม เอา ถ่ายคลิปนี้ น้ำเชียร์พารวยก็ขออวยพรให้พี่น้อง FC ของน้ำเชียร์พารวยครับผมลาวพัฒนา VIP โชคดีไปน้ำกันเด้อครับผม งวดวันที่ 22 มีนาคมครับ จังใดก็ให้ได้ โชคได้ลาภน้ำกันครับ เอา เบิ่งบรรยากาศอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องเนาะ ต้นมะยงชิดครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เด้อครับผมสวัสดีครับ